หน้าปกโคตรจะทรงผัวโบ แต่พระเอกไม่โบนะจ๊ะ เรื่องนี้มาในหัวข้อของความหนักใจ คือนายเอกเราอะเขาต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปแต่งงานกับพระเอก แน่นอนว่าเขาต้องหนักใจอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าหอมายังไงก็โป๊ะ banana split ที่อยู่ตรงหว่างขาไม่ใช่สิ่งที่จะถอดออกได้ง่าย ๆ อือฮึแต่พระเอกอะไม่สนใจ พระเอกสนใจแค่ว่าทำไมเมียไม่ยอมเข้าหอกับเรา จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่างอะมันมาจากว่าตระกูลของพระเอกเนี่ยเขาร่ำรวยมาก แล้วเขาก็เป็นเจ้าหนี้ของตระกูลนายเอก หัวหน้าตระกูลของพระเอกเนี่ยก็เลยต้องการที่จะให้พ่อของนายเอกส่งพี่สาวของนายเอกไปแต่งงานกับพระเอก แต่พระเอกอะเขารู้ทัน เขาไม่ต้องการให้ใครมาวอแวร์กับชีวิตเขาทั้งนั้น เขาก็เลยพาตัวเองอะไปคุมเหมือง อยู่ในที่ที่มันทุรกันดารมากแก เขาก็มั่นใจมากว่าไม่มีลูกผู้ลากมากดีที่ไหนมันจะยอมไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เขาก็เลยท้าทายไปว่าถ้าอยากให้ผู้หญิงคนไหนแต่งงานอะก็ให้เขามาแต่งงานที่นี่ ให้มาอยู่ที่นี่เลย ซึ่งพระเอกเขาก็เดาถูกนะ เพราะว่าพี่สาวของนายเอกอะเขาไม่ยอมไปเว้ย คือเขาต้องการแสงสี เขาต้องการอยู่ในเมืองอย่างร่าเริงแกเข้าใจปะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะส่งนายเอกซึ่งเป็นลูกเมียน้อยอะไปแต่งแทนโดยการอ้างบุญคุณ นายเอกเราชอบผู้ชายอยู่แล้ว คือไปแต่งงานทดแทนบุญคุณหรืออะไรอะทำให้ได้ไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าพระเอกไม่ได้ชอบผู้ชาย แล้วถ้าเกิดว่าเข้าหอกันไปปุ๊บเขาเจอ banana split ที่อยู่ตรงหว่างขาผมจะทำอย่างไร พี่สาวตอบว่าก็เรื่องของแก แกก็ทำให้เขาหลงแกให้ได้ ผู้ชายเวลามันอยู่บนเตียงมันหน้ามืดตามัวไม่สนใจหรอกหล่อพูดง่ายอ่ะแกไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปเผชิญนี่อะแต่ก็ไม่เป็นไร นายเอกเราเนี่ยเขาก็เรียน skill การแต่งหญิงมา วิธีการยัดนมอย่างไรให้ไม่โป๊ะ กางเกงเสริมสะโพกใด ๆ แต่งหน้าเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ไปเจอพระเอก ตอนแรกที่เจอหน้ากันอะพระเอกเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบก็หน้าตาดีนะ อะไรอย่างนั้น แต่พอนายเอกอ้าปากพูดคุณพี่ คือนอกจาก banana split ที่ไม่สามารถถอดออกได้แล้วอะมันก็ยังมีกล่องเสียงที่แสดงตนเลยว่า เป็นชายแน่นอน นายเอกเราอะเขาก็เลยดัดเสียงเว้ย แล้วเสียงมันแบบทุเรศทุรังมาก พระเอกตกใจอะว่า เสียงอย่างกับเป็ด ใครสนใจก็ไปหาอ่านก็ได้ที่ Readalize ส่วนใครที่เป็นสายอีบุ๊กตอนนี้กำลังมีโปรอยู่ด้วย